สวัสดีค่ะ ดิฉันมริซอนเนตรวงศ์จาก ufxmarkets ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ชั้นนำที่ติดอันดับหนึ่งในสามของโลก สำหรับเช้านี้ดิฉันจะขอนำเสนอสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของทองคำประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ค่ะ ราคาทองคำในตลาดคอมเมกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีราคาปิดเพิ่มขึ้นที่ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ ราคาทองคำแกว่งตัวผันผวนในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ ราคาน้ำมันที่ปรับเพิ่มขึ้นและเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองในประเทศอียิปต์ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้คาดว่ามีความเคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญสหรัฐค่ะ ราคามีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้นต่อได้ โดยจะมีแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ส่วนแนวรับจะมีที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า เหรียญสหรัฐค่ะค่ะ โดยปัจจัยที่สนับสนุนจะยังเหมือนกับในสัปดาห์ที่ผ่านมา คือความรุนแรงในอียิปต์ ราคาน้ำมันที่สูงขึ้น ส่วนในด้านของกองทุน เอส พี ดี อาร์ เริ่มกลับมาซื้อทองคำเพิ่มขึ้น โดยในวันศุกร์มีการซื้อทองคำจำนวน สองจุดสี่ สองจุดสี่ศูนย์ ตันค่ะ สำหรับในสัปดาห์นี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ วันอังคาร ดัชนีกิจกรรมการผลิตทั่วประเทศเดือนกรกฎาคมค่ะ วันพุธจะมีการรายงานการประชุมเฟดที่ประชุมไปเมื่อวันที่ สามสิบ วันวันที่ สามสิบ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ ส่วนวันพฤหัสบดีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ วันศุกร์ยอดขายบ้านใหม่จำนวนตัวเลขค่ะ ในวันนี้คาดว่าราคาทองคำมีแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ และแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ เหรียญสหรัฐค่ะค่ะ หากท่านต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรดตลาดหลักทรัพย์สินค้าโภคภัณฑ์ที่สำคัญสำคัญของโลก ศึกษาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ ufxmarkets dot com slash th ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีกับการเทรดทองคำค่ะ สวัสดีค่ะ